สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูก็ยังอยู่ในหมวดของการทดสอบอยู่นะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้จริงหรือเปล่าคุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นด้วยนะ แต่ก่อนที่จะไปเล่นเกมนะคะ เราไปทบทวนวิธีการบวกจำนวนคละกันก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ คุณครูขอทวนการบวกจำนวนคละกับจำนวนคละให้นักเรียนดูก่อนนะคะ ข้อที่1ก็คือการบวก จำนวนคละค่ะ จำนวนคละ กับ จำนวนคละ ซึ่งเราสามารถทำได้นะคะทำได้2วิธี วิธีที่1คือ การเปลี่ยนค่ะลูก การเปลี่ยน จำนวนคละ ให้เป็นอะไรคะ ให้เป็น เศษเกิน จำได้ไหมเอ่ย การเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินทำยังไง นะคะก็ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ2คือ การนำ จำนวนเต็ม มาบวกกัน นะคะแล้วพักไว้นะคะมาบวกกันแล้วพักไว้ก่อน และ นำเศษส่วน ด้านหลัง มาบวกกัน ถ้าค่ะ ถ้าคำตอบ ได้เศษเกิน ให้ทำ เป็นอะไรคะจำนวนคละ ให้ทำเป็น จำนวนคละ และอะไรคะลูก และ นำ จำนวนเต็ม ที่บวกกันครั้งแรก บวกกันครั้งแรก มา บวก จำนวนเต็ม มาบวกจำนวนเต็ม ที่เพิ่งทำได้ ก็จะได้คำตอบ มาถึงตรงนี้ปุ๊บนักเรียนบางคนค่ะครูเชื่อว่าเป็นแค่บางคนงงครูพูดอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะงงจังเลยงั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาดูตัวอย่างการทำทั้งสองวิธีเลยนะในโจทย์เดียวกันนะคะโอเคมาค่ะโจทย์ โจทย์ สมมุตินะลูกนะค่ะ2เศษ3ส่วน5บวก1เศษ1ส่วน2โอเคไหมคะอันนี้คือโจทย์นะคะสมมุตินะลูกวิธีที่1ค่ะวิธีที่1ขอใช้สีที่แตกต่างเลยลูกเป็นสีแดงมาปุ๊บวิธีที่1ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน จำนวนเต็มบวกอะไรคะส่วนบวกส่วนคูณจำนวนเต็มบวกเศษฉะนั้นเราต้องรู้จักก่อนว่าอะไรคือจำนวนเต็มอะไรคือเศษส่วนโอเคนะฉะนั้นส่วนก็คือเลข5ไปคูณกับ2นะคะคูณกับ2แล้วบวกกับ3นั่นเองนะคะ จำนวนเต็มนะคะ ส่วนคูณจำนวนเต็มบวกเศษ2คูณ5ได้10บวก3เป็น เศษ13นะคะส่วนตัวเดิมคือ5ค่ะบวกเหมือนเดิมค่ะ2คูณกับ1แล้วก็ไปบวกเศษคือ1 2คูณ1ได้2บวก1เป็น3ส่วน2นะคะเป็นเศษ3ส่วน2ต่อไปเราก็ บวกกันปกติเลยนะคะโดยอะไรคะลูกโดยทำให้ส่วนทำไมกันเท่ากันคูณไขว้นั่นเองนะคะเราก็จะได้เศษ13ส่วน5คูณกับเศษ2ส่วน2บวกค่ะปึ๊บเศษ3ส่วน2คูณกับเศษ5ส่วน5เพราะอะไรคะถึงเป็นแบบนี้การคูณไขว้นะคะเราก็จะเอาส่วนทั้ง2ตัวเนี่ยขึ้นไปคูณคูณและ คูณซึ่งกันและกันแบบนี้นะคะออกมาปุ๊บอ้าวมาดูเลยค่ะได้คำตอบเท่าไหร่13คูณ2นะคะ26ค่ะส่วน10บวกค่ะ3 5 15ค่ะส่วน10เหมือนกันต่อไปค่ะ26บวก15ค่ะลูกได้เท่าไหร่คะ26บวก15เท่ากับค่ะ41ส่วน10ทำให้เป็นจำนวนคละ ใช้41ตั้งหารด้วย10ค่ะท่องแม่10 10 1 10 12 20 13 30 14 40ได้4ครั้งเศษ1ส่วน10ตอบได้ยังตอบได้แล้ว ANS เท่าไหร่คะลูก ANS 4 เศษ1ส่วน 10 เป็นคำตอบ โอเคไหมคะ อ้าว ย่อดูนิดนึง นี่คือโจทย์2เศษ3ส่วน5บวก1เศษ1ส่วน2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีที่ 1ทำให้เป็นเศษเกินแล้วก็บวกกัน แล้วก็นำมาคูณไขว้นะคะ เพื่อทำให้ส่วนเท่ากัน เพื่อที่จะบวกกันได้ บวกกันเสร็จก็ทำให้เป็นจำนวนคละอีกครั้ง เรามาดูวิธีที่ 2 กันนะคะ มาค่ะ วิธีที่ 2 เปลี่ยนสีปึ้งมาเลยค่ะ โจทย์บอก2เศษ3ส่วน5บวก1เศษ1ส่วน2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีที่ 2 คือการนำอะไรคะลูก นำจำนวนเต็มบวกกันก่อน จำนวนเต็มคืออะไรคะ คือ 2 ถูกไหมกับ 1 จำนวนเต็มในที่นี้ก็มี 2 กับ 1 ที่อยู่ด้านหน้า โอเคไหมคะ ใส่วงเล็บปึ้งเลย โอเค ต่อไปค่ะ บวกค่ะลูก เศษ3ส่วน5บวกเศษ1ส่วน2ทำไมเป็นแบบนี้เอ่ย ก็เพราะว่าจำนวนเต็มดึงออกมาแล้ว เห็นไหมคะจำนวนเต็มดึงออกมาแล้ว 2 กับ 1 เหลือเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน5กับเศษ1ส่วน2บวกกัน ฉะนั้นจำนวนเต็มตรงนี้จะได้เท่าไหร่ลูก2บวก1เป็น3ค่ะ บวกปึ้งมาเลยค่ะ เศษ3ส่วน5คูณเศษ2ส่วน2เห็นไหมคะ คูณไขว้ทำให้ตัวส่วนทำไมกันเท่ากันค่ะ บวกค่ะ เศษ1ส่วน2คูณเศษ5ส่วน5นั่นเอง โอเคค่ะ มาปุ๊บได้เท่ากับค่ะ3ยังอยู่เหมือนเดิมไหมลูก ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ บวกเหมือนเดิมค่ะ3คูณ2เป็น6 5โอเคอย่างนี้เลย6บวก5ถูกไหมคะ ส่วน10ส่วน10อย่างนี้ถูกไหมลูก เสร็จปั๊บเราก็จะได้เท่ากับ3บวกอะไรคะ เศษ11ส่วน10ซึ่งนักเรียนดูตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ที่ครูบอกค่ะ ถ้าเกิดบวกมาแล้วได้เศษเกิน เราจะต้องทำเศษเกินตรงนี้ให้เป็นจำนวนคละนั่นเองค่ะ การทำเป็นจำนวนคละก็หารเลยค่ะ อ้าว10คูณอะไรได้11ขอใกล้เคียงก็ได้แค่เท่าไหร่คะ ได้แค่1 10 1 10 เหลือเศษ1ส่วน10ฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะทำการเอาจำนวนเต็มบวกกันเปลี่ยนสีนิดนึงให้ชัดขึ้น จำนวนเต็มตอนนี้ก็จะได้3กับอะไรคะลูก1เป็นเท่าไหร่คะ เป็น3บวก1ถูกไหมลูก เป็น3บวก1แล้วก็บวกกับเศษ1ส่วน10เราก็จะได้เท่าไหร่คะ4เศษ1ส่วน10โอเคเราก็ทำไมได้เลยคะ ANS หรือตอบได้เลยว่า ANS 4เศษ1ส่วน10นักเรียนดูดีๆนะคะ4เศษ1ส่วน10ตัวนี้เท่ากับตัวเมื่อกี้ไหม นี่ เท่ากันไหมคะเท่ากันเหมือนกันเป๊ะเลยเห็นไหมคะลูกเท่ากันเหมือนกันเป๊ะเลยแสดงว่าการบวกลบเศษส่วนสามารถทำได้การบวกลบเศษส่วนสามารถทำได้2วิธีวันนี้เรา ทบทวนเรื่องการบวกจำนวนคละกับจำนวนคละ ถ้านักเรียนไปเจอจำนวนคละกับ เศษส่วนธรรมดาง่ายเลยค่ะเราก็แค่เอาจำนวนเต็ม ออกมาก่อนหรือเราจะทำวิธีที่1ก็ได้ก็คือทำให้เป็นอะไรคะเศษเกินก่อนนั่นเองนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองเลื่อนดูนะคะลูกลองเลื่อนดูนะคะว่าเอ๊ะที่คุณครูเขาทำมาเนี่ยมันเหมือนที่เราทำไหมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งภาพนิ่งไว้ให้ดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ากิจกรรมวันนี้ทำอะไรค่ะ นักเรียนคะเกมในวันนี้เป็นกิจกรรมฝึกทักษะหาผลลัพธ์และเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเรามาดูเงื่อนไขกันก่อนนะคะเงื่อนไขมีดังนี้เขาบอกว่าให้แถว A บวกด้วย2เศษ2ส่วน3นักเรียนจะเห็นว่าลูกศรตรงนี้เป็นทางลงแสดงว่าบวกในแนวตั้งเรามาดูค่ะบวกแนวตั้งอย่างไรเรามาดูแถว A นะคะลูกตัวแรกที่เราเห็นก็จะเป็น2เศษ8ส่วน9ถูกไหมคะในเมื่อเขาบอกว่าแถว A บวกด้วย2เศษ2ส่วน3เราก็จะเอา2เศษ8ส่วน9บวกกับ2เศษ2ส่วน3นะคะเพื่อที่จะเอาคำตอบที่ได้เนี่ยเอาคำตอบตัวนี้นะคะคำตอบ มาใส่ตรงไหนทราบไหมลูกมาใส่ตรงนี้ค่ะนี่มาใส่ช่องนี้เลยพอมาใส่ช่องนี้ปุ๊บเราก็จะได้คำตอบ เอาคำตอบมาใส่แล้วคำตอบตรงนี้ต้องทำยังไงลูกคำตอบตัวนี้หนูไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าเขาเอาคำตอบตัวนี้ไปบวกกับ2เศษ2ส่วน3แล้วพอบวกแล้วได้ยังไงลูกก็ได้ตัวนี้มาปุ๊บนั่นไงพอได้ตัวนี้มาเราต้องทำไงต่อคะเราจะต้องเอาทุกช่องค่ะบวก2เศษ2ส่วน3ไปเรื่อยๆพอบวกกันเราก็จะใส่คำตอบตรงช่องถัดไปเพื่อเอาคำตอบนี้ไปบวกกับอะไรลูก2เศษ2ส่วน3ต่อพอบวกกันปุ๊บเราก็จะได้ช่องสุดท้ายตรงนี้เป็นคำตอบสุดท้ายของล็อก A แถว A นั่นเองโอเคไหมคะเรามาดูต่อค่ะเขาบอกว่าแถว B แถว B บวกด้วย1เศษ1ส่วน4เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ นักเรียนดูตรงนี้เลย เป็นการบวกแนวตั้ง บวกแบบลงไป เหมือนอะไรคะ เหมือน A เลยใช่ไหมคะ เหมือนแถว A เลยให้บวกลงไป ฉะนั้นเราก็นำ1เศษ1ส่วน4มาบวกแต่ละช่องของแถว B นั่นเองค่ะ ก็เท่ากับ1เศษ5ส่วน12บวกกับ1เศษ1ส่วน4เราก็จะได้อะไรคะลูกคำตอบในช่องถัดไปเพื่อเอามาบวกกับ1เศษ1ส่วน4ซึ่งนักเรียนต้องไปหาอีกไหมไม่ต้องแล้วเพราะเขาให้คำตอบมาตรงนี้แล้วไงลูก เสร็จแล้วปุ๊บเราเอาคำตอบตรงนี้ไปบวก1เศษ1ส่วน4ต่อ เพื่อจะได้เอาคำตอบมาใส่ในช่องถัดไป แล้วก็บวกเพิ่มกับ1เศษ1ส่วน4เราก็จะได้คำตอบสุดท้ายของล็อก B นั่นเองค่ะ ยังไม่จบยังมาเจอแถว C แถว C ทำไมช่างว่างเปล่าขนาดนี้ เราไปดูค่ะว่าเงื่อนไขของแถว C คืออะไร แถว C ให้นำแถว A ว้าวมาลบกับแถว B แสดงว่าให้นำ A มาลบกับ B ยังไงดีนี่ค่ะ A เห็นไหมลูก นี่คือ A นี่คือ B แล้วเอามาทำอะไรกัน เอามาลบกัน เราก็จะได้คำตอบตรงนี้คำตอบของ C ก็คือ A ลบกับ B นั่นเองค่ะ โอเคไหมคะคำตอบใหญ่ไป มีคนบอกใหญ่ไปค่ะ ได้เดี๋ยวลบให้นะคะ แถว C เราจะหาคำตอบโดยการเอา A ลบกับ B ทุกตัวเลยค่ะ A ลบกับ B นะคะ เอา A ลบกับ B เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนักเรียนนะคะทำไปทีละสเต็ปทำไปทีละขั้นตอนใจเย็นๆ อย่ารีบร้อนนะคะนักเรียน การรีบร้อนจะทำให้เราเนี่ยนึกไม่ออกว่าอะไรมาก่อน อะไรมาหลัง เราจะต้องเรียงอะไรก่อน แต่ถ้าเกิดเราทำไปด้วยความใจเย็นๆ ทีละขั้นตอนตามที่ครูบอกรับรองว่านักเรียนทำได้คำตอบถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมหรือเกมกันแค่นี้นะคะ เพื่อเป็นการทดสอบ เดี๋ยววันพุธคุณครูจะมาเฉลยทั้งของเก่าแล้วก็ของวันนี้ ให้นักเรียนได้ดูว่า เอ๊ะ ที่เราทำไปนั้นมันถูกต้องหรือยัง แล้วก็เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นหรือยังค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้นักเรียนสนุกกับเกมที่คุณครูนำมาฝากนะคะ แล้วเราไปเจอกันอีกทีในวันพุธเลยนะคะ สวัสดีค่ะ